สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเลาะนาเนาะจ้า ข้าวงามงามปีนี้สะออนข้าวคัก ขออภัยกล้องสั่นเด้อจ้า ตามมาเบิ่งกันเลยเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมาเกี่ยวหญ้าช่วยพ่อเนาะจ้า ก็สิมากับลูกสาว มื้อนี้ก็สิรับเชิญให้ลูกสาวมาเป็นตากล้องให้จ้า เพิ่นก็สิมานั่งเบิ่งแม่หาบหญ้าบัดทีนี้ อันนี้ก็สิเป็นหม้องเผาถ่านจ้า พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ ไว้ท่าเผาถ่านใช้เองจ้า ก็สิมีต้นข่าเนาะจ้า ปลูกไว้ท่ากินเอง อันนี้ก็สิเป็นเถียงนาน้อยจ้า ไว้ท่านั่งเซาเมื่อย เราก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศระหว่างรอลูกสาวกับพ่อจ้า ส่วนทางนั้นก็สิเป็นกอไผ่จ้า ปลูกไว้ท่ากินเองจ้า หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องระบายน้ำเนาะจ้า หรือบ้านเราก็สิเอิ้นว่าหม้องเป่งน้ำ เพราะว่าน้ำมันมาหลายแล้วเราก็สิเป่งออกไป บ่จั่งซั้นคันแทนามันสิขาดจ้า สะออนข้าวปีนี้จ้า งามแรง เดี๋ยวสิพาเบิ่งวิวเด้อจ้า ทางนี้ก็งามงาม ข้าวปีนี้งามคัก เป็นตาได้ผลผลิตหลาย ขอให้ราคาข้าวสูงสูงเด้อ ลูกสาวกับพ่อก็มาแล้วจ้า เบิ่งพี่น้อง พอแต่เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็แล่นไปชมน้ำตกน้อยแล้วจ้า มาแล้วบัดทีนี้มาแล้ว เสียงเพิ่นโดดน้ำจ๋อมลงไปแล้วมั้งนั่น ก็สิให้เพิ่นนั่งเล่นอยู่เทิงเถียงนาท่า ส่วนแม่กับพ่อก็สิไปหาเกี่ยวหญ้าจ้า พ่อก็สิเป็นคนตัด ส่วนลูกสาวก็สิเป็นคนแบกหญ้ามาจ้า ออกเดินทางก่อน อันนี้ก็สิตากล้องก็สิเป็นลูกสาวเนาะจ้า มื้อนี้ให้เพิ่นมาเป็นตากล้องให้มื้อหนึ่ง อันนั้นก็สิเป็นเสียงพ่อตัดหญ้าอยู่ปลายนา ส่วนลูกสาวก็สิย่างไปหาบหญ้าช่วยพ่อเนาะจ้า พ่อก็สิเป็นคนตัด ส่วนลูกสาวก็สิเป็นคนหาบหญ้ามา เราก็สิหาบมาแล้วจ้า อันนี้ก็สิเป็นรอบแรกเนาะจ้า เราก็สิได้แบกมาได้ส่ำนี้เนาะจ้า ตามกำลังแรงเรา ส่วนลูกสาวก็สิเป็นช่างภาพอยู่เทิงเถียงนาน้อยจ้า ผลงานมื้อนี้จ้า หาบมาทั้งหมดนี้ได้แปดมัดจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ